ทำอะไรคะ แอบทำอะไรคะ บอกคุณแม่หน่อยหนูวาดอะไรลูก
จับตัวแม่
อืมวาดสวยไหมลูก วาดสวยไหมคะ อ๋อแม่ดูหน่อยหนูตั้งใจทำอะไรลูก หัวฟูฟูนี่
นี่ กินก็ก่อนนี่แม่จะดูดิ เป็นเด็กๆนั่นดูเด้อ
รักแจ๊กแจ๊กนนท์เด้อจ้าเอาเขียนกอไก่ดูสิ
เป็นที
ก็เอ๋ยกอ่ไก่
ก็ไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ก็เธอ
ก็ขวดของเรา ความตั้งใจเต็มร้อยเลยนะคะ หนูสองขวบ สองขวบสามเดือนแล้วนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
มีมีมีการบ้านหรือมีเมีย
โอ้การบ้านนะหนูทำการบ้านนะหนูมีการบ้านด้วยเหรอลูก หนูมีการบ้านไหมคะ
นี่
มี การบ้านเยอะไหม เยอะไหม เขียนช่วยไหม เขียนช่วยไหมคะ อ๋ออ่ะคุณแม่หยุดแล้วนะคุณแม่ถ่ายวีโอถ่ายหยุดแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยิ้มสวยหน่อยเร็วเร็ว เร็ว ไม่สนใจแม่เลยเขียนอยู่ค่ะ มาแล้วพ่อโตป่วน
เขาก็มาซื้อน้ำไปแล้วนะ
ไอพ่อวุฒโตป่วน
กินข้าวบ่ได้เลย
เขาก็มาซื้อน้ำไปแล้วนะ
<laughs> พ่อเงียบอย่าเสียงดังบอกพ่อดิ
แดงนะ
แดกกุ๊จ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 ุ๊
เสียงดังนะ บอกพ่อดิอย่าเสียงดังนะ
พ่อพูดก็มาซื้อน้ำให้น้อง
ในตู้เย็นเด้น้ำโค้ก
บอกพ่ออย่าเสียงดังนะบอกพี่ โอ้ลูกก็เขียนเก่งแค่นี้กันนะคะ